คิดวันละนิด พิชิตสารชีวโมเลกุล วันนี้เรามาพบกับเรื่อง DNA และ RNA DNA คืออะไร DNA Deoxyribonucleic Acid หรือสารพันธุกรรม คือโมเลกุลที่ทำหน้าที่เก็บและถ่ายทอดข้อมูลทางพันธุกรรมในสิ่งมีชีวิตทุกชนิด
RNA คืออะไร RNA Ribonucleic Acid คือ โมเลกุลที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต ทำหน้าที่หลายอย่าง เช่น ถอดรหัสข้อมูลจาก DNA เพื่อสร้างโปรตีน ควบคุมการแสดงออกของยีน และเป็นสารพันธุกรรมในไวรัสบางชนิด องค์ประกอบของ DNA และ RNA องค์ประกอบของ DNA องค์ประกอบพื้นฐานของ DNA คือ นิวคลีโอไทด์ ซึ่งประกอบด้วย 3 ส่วนหลักได้แก่ เบสไนโตรเจน ATCG น้ำตาลดีออกซีไรโบส และหมู่ฟอสเฟต นิวคลีโอไทด์เหล่านี้เชื่อมต่อกันเป็นสายโพลีนิวคลีโอไทด์ สองสายจะพันกันเป็นเกลียวคู่ โดยเบสของสองสายจะจับคู่กันด้วยพันธะไฮโดรเจน อะดีนีนคู่กับไทมีน และกัวนีนคู่กับไซโทซีน
องค์ประกอบของ RNA องค์ประกอบหลักของ RNA กรดไรโบนิวคลีอิก คือไรโบนิวคลีโอไทด์ ซึ่งประกอบด้วยสามส่วนหลัก ได้แก่ น้ำตาลไรโบส หมู่ฟอสเฟต และเบสไนโตรเจนสี่ชนิด ได้แก่ อะดีนีน กัวนีน ไซโตซีน และยูราซิล RNA มีโครงสร้างเป็นสายเดี่ยว โดยมีเบสยูราซิลทำหน้าที่แทนไทมีนที่พบใน DNA
ความแตกต่างระหว่าง DNA และ RNA DNA มีโครงสร้างเป็นสายคู่ RNA มีโครงสร้างเป็นสายเดี่ยว DNA มีน้ำตาลดีออกซีไรโบส RNA มีน้ำตาลไรโบส DNA มีไนโตรจีนัสเบส ATGC RNA มีไนโตรจีนัสเบส ATGU DNA ทำหน้าที่เก็บและถ่ายทอดข้อมูลพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต RNA มีหน้าที่เป็นตัวส่งสารเพื่อเข้ารหัสและสร้างโปรตีน DNA พบในนิวเคลียส ส่วน RNA พบในนิวเคลียสและไซโทพลาซึม
การนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน DNA ด้านการแพทย์ นำมาวินิจฉัยโรค บำบัดด้วยยีน และผลิตยาและวัคซีน ด้านการเกษตร ปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์ให้ดีขึ้น ด้านชีววิทยาโมเลกุล การใช้ DNA สิ่งแวดล้อม เพื่อตรวจสอบสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ
RNA เทคโนโลยีวัคซีน mRNA วัคซีนโควิด-19 ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ใช้ RNA ของไวรัสที่อ่อนแอเพื่อสอนให้ระบบภูมิคุ้มกันจดจำและต่อสู้กับการติดเชื้อ การบำบัดโรค นำมาบำบัดโรคมะเร็ง โรคทางพันธุกรรม และโรคติดเชื้อ